พู้น สี สีแปลกกว่าหมู่เลย ถวายหยังอันเดียวก็พอแล้วบ่
ว่าแม่นสี่โมงห้าโมงเบิ่งนาฬิกาห่วงก็บ่ายสองหนึ่ง
พอดีล่ะ กลับพอดีผมไปหา
มื้อนี้มื้อดี มื้อคิดตามขอบมื้อสอบตามตั้ง อันนี้มื้อศรีวันดันมื้อสันวันดี วันที่ถืออมุตตโชคโตกอันนี้แม่นตูกไม้จันทน์ขันอันนี้แม่นขันไม้แก้ว กันตกแต่งแล้วยกยอมา
แค่เล่นไม่ได้ เนี่ยงานพอเด้อ ดูเด้อดูเด้อ ดูเด้อ
โอ้ยเนาะ
ดูเด้อ
ขาน้อยก็ขอลาก่อนเด้อสิขึ้นกรุงเทพกรุงไทยเด้อขาน้อย
ดูไม่ใช่
โด
ดูไม่ใช่
บัดนี้ก็สิเห็นแต่อาจารย์สอผู้เดียวที่บ้านนี้เห็นแต่พระอาจารย์สอผู้เดียวที่ขาน้อยขาน้อยก็สิขึ้นไปเฮียนก่อนเด้อ
ใช่ใช่
โด
ใช่ใช่ใช่
ย
ใช่
เดียวได้บัดนี้หลวงปู่ขาน้อย
ไปมา ไปไหน
ไปมื้ออื่นยามมื้อแลงดีครับ
ไปส่ง
อันไปรถไฟครับ
ไปส่งไปส่ง
ไปผู้เดียวเลยดีครับ
ไปส่งไปส่ง
ไปอยู่ครับอาจารย์สอสิไปส่งอยู่ครับ
เออ
ไปส่งคือรถไฟ
ไปส่ง
บ่ไปส่งคือรถไฟแล้วก็ไปผู้เดียวเลยดีครับ
โ
โอ้ย
อ้ยผมจะไปผมจะไปอยู่
บ่แล้วก็ไปตรงๆเลยดีครับ
ไปทาง
มากราบหลวงปู่ซื่อๆเด้อครับผม
เออ
ขอบคุณครับผม ว่าสิมาคารวะตาคุณพุทธาผู้ขาคารวะตาคุณธรรมะผู้ขาคารวะตาคุณสังฆะผู้ขาคารวะตาเด้อขน่อย
เออ เรียนเด้อ
โอ้ยขน่อย
หาเด้อ หาจะมาเด้อ
ค่ะ
จะมาเด้อ
เอามาเว้าเป็นตาย่านใช่เนาะ โดยโดยโดยขาหน่อยสิเอาอยู่ขาหน่อย
กันได้เนาะ
สิเอามันได้อยู่ขาหน่อยมันได้ก็เอาบ่ได้ก็เอาลองเบิ่ง โดยขาหน่อยโดยโดยโดย เอาจะให้หลวงปู่พาพรได้นี่ขาหน่อยขาหน่อยที่ออกไปข้างนอกตอนที่ไปวัดบูรพารามครับผม
โอ้
ที่ไปบึงโอสิไปงานศพครับวัดบูรพารามอยู่จังหวัดสุรินทร์ครับผม
เออ